สวัสดีจ้า เซลก้อยคูโบต้าบ้านดุงจ้า คูโบต้าบ้านดุงอยู่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรจ้าร้านเฮ้าติดถนนใหญ่เลยจ้าอ่าถนนบ้านดุงหนองเม็กนะจ้า มาบ่ฮอดมาบ่ถึกติดต่อเซลก้อยได้จ้า มื้อนี้ก้อยมีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอจ้า ตามมาเบิ่งจ้า ตารถรุ่นนี้นะจ้า ก็จะเป็นรถ เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม จ้า ตู้แอร์นะจ้า เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม อ่า แบบตู้แอร์ รถขุดตู้แอร์จ้า อันนี้ก็จะเป็นขนาด สาม ตันจ้า ราคารวมนะจ้า อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทจ้า ราคานี่ก็คือรถใหม่นะจ้า นี่คือรถใหม่แกะกล่องเลยจ้า รถมือหนึ่งเลยจ้า รถขุดมือหนึ่งที่คูโบต้าบ้านดุงเราจ้า มาแล้วเด้อจ้า ที่ลูกค้ารอคอยมาแล้วจ้า ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษจ้า จากราคา หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนี่คือราคาเต็มเนาะจ้า ตอนนี้รับไปเลยจ้า รับรถไปเลยอยู่ที่ ห้าพัน บาทจ้า รับรถหาพันสามารถเอาไปใส่ขุดได้เนาะจ้า กะเป็นโปรโมชั่นรายเดือนนะจ้า การจ่ายงวดก็จะเป็นรายเดือน ตกเดือนละ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาทจ้า หรือว่า เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีจ้า เจ็ดสิบสอง งวด หก ปีเนาะ จ่ายอยู่ หก ปี อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาทจ้า อันนี้เป็นรถขุดตู้แอร์เฮ้าจ้า ขุดไปกะเย็นช่วยๆจ้า มีแอร์ข้างในเนาะจ้า เย็นสบาย แอร์เย็นฉ่ำเลยจ้า จ้า เป็นรถขุดตู้แอร์มือหนึ่งจ้า ใหม่แกะกล่องจ้า รับรถที่ ห้าพัน บาทจ้า โปรโมชั่นมือนี้นะจ้า กะถ้ามีการจองเฮาก็จะแถมของรางวัลใหญ่ให้เลยจ้า แถมเครื่องซักผ้าไฮเออร์ให้จ้า ยี่ห้อไฮเออร์ไปเลยจ้า แถมเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องจ้า กะคร่าวๆนะจ้า กะจะเป็นการดูแลรักษาบริการหลังการขายก็จะมีพันชั่วโมงแรกจ้า ฟรีค่าแรงฟรีค่ารถจ้า ของแถมต่างๆนะจ้ากะมีมาน้ำรถเลยจ้า ชั่วโมงแรกก็พันชั่วโมงแรกฟรีค่าแรงฟรีค่ารถจ้า จ้า ถ้ามีการจองมื้อนี้กะรับไปเลยจ้า เครื่องซักผ้าไฮเออร์จ้า อันนี้คือรถขุดมือหนึ่งจ้า โอเคจ้า จ้าก้อยก็พาเบิ่ง เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม แล้วเนาะจ้ารถขุดตู้แอร์เฮาจ้า อ่าโปรโมชันพิเศษรับรถห้าพันบาทจ้า อ่าแถมเครื่องซักผ้าอีกเครื่องหนึ่งจ้า โปรโมชั่นฟรีค่าแรงฟรีค่ารถพันชั่วโมงแรกเนาะจ้า เปลี่ยนถ่ายให้ฟรีจ้า โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้พลาดบ่ได้จ้า จ้าก้อยขอฝากเบอร์จ้า เบอร์โทรก้อยจ้า ศูนย์เก้าแปดสองศูนย์ห้าเจ็ดสามห้าห้าจ้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าแปดศูนย์สามแปดสามหกห้าหนึ่งจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามก้อยแหน่เด้อจ้า มื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย